สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าธนาคารกสิกรไทยนะคะ ที่ต้องการไปออก statement นะคะรายการการเคลื่อนไหวทางบัญชีที่สาขาจะเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบมาฝากค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนของการขอ statement ไม่ว่าจะเป็นประเภทบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน สินมัธยทรัพย์ทวี บัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์แบบไม่มีสมุดคู่ฝากนะคะคุณขอรายการเคลื่อนไหวย้อนหลังไม่เกิน 6 เดือนนะคะ ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ 100 บาทต่อฉบับต่อบัญชีค่ะ หากมากกว่า 6 เดือนถึง 2 ปี ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ 200 บาทต่อ 1 ฉบับต่อ 1 บัญชีค่ะ และหากขอรายการเคลื่อนไหวมากกว่า 2 ปี ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ 500 บาท เรียกว่าเหมาๆไปเลยค่ะ และนี่ก็คือเป็นอัตราค่าธรรมเนียมการขอออก statement นะคะ ผ่านทางหน้าเคาน์เตอร์ที่อัปเดตมาทางธนาคารกสิกรไทยเลย เป็นฉบับล่าสุดที่เขายังใช้อยู่นะคะ เรียกว่าอัปเดตในปี 2564 นี้ BY Station ก็มาฝากกันในช่วงสั้นๆของ BY Story นะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน หากชอบคลิปนี้กดไลค์ให้เราหน่อย กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ